เล็งแฟงคนหนึ่งไม่มีแคปแล้วนะ ตีออกตีแคปแฟง
50
โน
ไม่ต้องเพ่งไม่ต้อง รอเห็น
3 1 3 1 3 1
Attackers win.
กดทำดีว่าน่ะถ้าเล่นกูก็น่าจะทำแบบ7แต้ม
ปวดคนละกัน คุณพลิกไหมเดี๋ยวกูแฟนให้ สวย ต้องเอแล้วต้องเอแล้ว
Spike down B.
เอา
Where are you? Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
ตัวนี้โลตัวนี้โล
อย่าตายก็พอ
พวกมันจะฮิว
Enemy kill.
มีมีดอีกคนหนึ่งอ่ะ
ค่อยถอยค่อยถอย
Bye. Blocking sight.
One enemy remaining.
ตัวนี้โลสวย
อืม
เจ็บแล้ว
I'll find you. Night night.
back site คนหนึ่ง โดนไปโดนไป
Spike down A. One enemy remaining.
Reloading.
จะดันไหม ดัน
ดัน
เฮ้ยข้างบน ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน
แต่อยู่
นี่เลย
เข้ากระดาษ
Enemy kill.
อีกคนหนึ่ง สวยเพื่อน เราครบละ
กระดาษกระดาษกระดาษน่าจะกระดาษ
มองอยู่มองอยู่เอ้ยแผ่นซี
แผ่น
ฝากฝากซี
แผ่นซี
รอ retake รอ retake กูมี ulti กูมี ulti
Find you.
เฮ้ยออกมาออกมา
You fought well. Mark two.
แปดให้หนึ่ง
กูเองกูตี
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งอยู่รองปะ
Healing. Blocking sight.
ตายตาย
Remove. Enemy spotted. Yeah.
One enemy remaining.
Three.
Spike down B.
กูมึนว่ะกูไม่ยอมยิงเลยนะ
Yikes.
One enemy remaining.
Sucked.
โอ้เจ็ด ทับแตกทับแตก
Spike down B.
เตอร์มาฮิวได้ปะโอเค
One enemy remaining.
ล่าสุดอยู่เออ่ะเจ็ดอ่ะยิงเจ็บไป ยิงไปเจ็บ
ลงละลงละลงดูนี่
Sucked. Enemy spotted mid. Enemy spotted.
Spike down. Attacker spawn.
One down.
One enemy remaining.
เบอร์ไม่รู้อยู่ไหน ลองกัน
Sucked.
พี่วายเจ็ดปะ
ไม่รู้ โอเคข้างบนข้างบนข้างบน
Enemy A. Last player standing.
Oops.
แชมเบอร์ เฟสอยู่ในไซส์ล่าสุด โอ้ประตูเต็ม
One enemy remaining.
โอ้เอาอีก ว่าบีเยอะว่ะ
เอ้ยมันจะรัดเลยมันแหวง
คุณพิงค์น่ะสวยไม่ใช่โดน
Spike down B.
แตก
นี่หน่อยดิ
One enemy remaining.
Catch them.
แดดนะแดดนะ
Blocking sight.
Stay down. Three.
One enemy remaining.
Here.
Work ว่ะ ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียใช้ skill ผิด
Bring them down.
แป้งหลัง
Bring them down.
โอ้โดน
Nice, nice.
Last player standing.
ไอ้เฮียมันยามกู
Spike down.
Face your fear.
อยู่ตรงไหนหรืออะไรคุณเออแต่มันโลแล้วนะ
Take hold.
เอามันเลยก็ได้นะ
One enemy remaining.
That makes three.
ยามเราไอ้สัสเอาปืนสั้นมาได้อีกกูทุเรศมาก
Really?
เข้ามาแล้ว
เฮียจะตายอยู่แล้ว
เชื่อมันสโมกปิดว่ะโอ้โหปิดหมดเลย
Be faster.
ไปแล้วด้วย
โอ้ยโอ้โหข้างใต้มีว่ะ
Spike planted.
มีฮัลโหล
เมนสองเมนสอง
Grounded.
เมนอีกคนนึงน่าจะสไนป์บอกว่าวะ
ใช่ใช่โอพีไอ
กูสโมกไว้แล้วอ่ะ
เปิดอันติ
กูแก้ให้เลยยัง
Last player standing. One enemy remaining.
สวย
งามกับเอ็ดด้วย
Find you.
เดี๋ยวไม่อย่าไปใส่
ไปบาสุก้ายางยืด นี่แบบก็ยางยืด
Grenade!
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
Healing.
อุ้ยยักษ์มีเลสกับแชมเบอร์อยู่ข้างบน
Barrier created.
เอาลงมา
สองตัว
Reloading. Reloading.
หน้ามึงนะ
เดี๋ยวแบบก็ยางยืดกูแน่แบบก็ยางยืด
One enemy remaining.
For me.
เอาเลยวิ่งเข้าไปยัดเลย <laughs>
ไม่โดนเลยเฮียวิ่งเข้าไปสเปรย์ไปโดนสักเม็ดเลยสู้เอเคกูไม่ได้
โอกาสยากอยู่แล้ว
One down.
มีสองตัว ห้องน้ำไม่มีคนดูอะลงห้องน้ำหลุดนะ
โอ้ย120
ลองมีสองคน
สามตัว
ลองสองลองสอง
Satchel out.
ก็อยู่กับคนวะ
ไออันทีนีออนแตกไปแล้ว
แตกไปดับ
โลเกต
ได้สไปดับนี่นะ
กำลังไป
โอ้
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่ตัวท้าย
Go
<laughs>